แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ได้แบบมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ อ่า เราสมมุติว่าเรามีนาฬิกาที่ข้อมือเราอะ แล้วมันบอกเราได้ว่าเราเหลือเวลาที่จะใช้ชีวิตอีกกี่วันน่ะ
อืม อืม
เออ How would you spend it? Say for example เอ่อ ส สมมุติว่าเราเหลือเวลาอีกแค่ พัน วัน พันวันนั่นคือกี่ปี
อืม
ไม่กี่ปีเนาะ
พัน วันเหรอครับ
อืม
สาม ปี ประมาณสามปี
ประมาณ สาม ปีนิด ๆ เออ What would you do?
อืมใช่
If you have an expiry date on your your wrist here?
ก็ Yeah on your wrist ใช่ไหมครับ มัน มัน มันมาจากหนังใช่ไหมครับ? เคยเหมือนเคยดูอยู่
Just in time. <laughs>
อา อา ใช่ ๆ ๆ ก็ถือว่าเป็นคำแบบมัน
Yeah.
เอาจริงมันเปลี่ยนหลักคิดมันจะค่อนข้างต่างจากแบบคำถามแรก แล้วก็คำถามที่ สอง เลยนะครับว่าแบบ เฮ้ย เพราะว่าคำถามแรกก็คือเหมือนกับเราอยู่จนอายุ
อือฮึ
แปดสิบ เลย อะไรอย่างเงี้ย คำถามที่แล้วก็แค่ twenty-four hours แต่ถ้าเกิดเหลือแค่ สาม ปี ใช่ไหมครับ หนึ่งพัน ชั่วโมง เอาจริงหลัก ๆ อะครับ ก็อาจจะเหมือนเริ่มจากกลับมาถามตัวเองก่อน ว่าสุดท้ายแล้วอะ ตัวเราต้องการอะไรกันแน่ในชีวิตนี้
อืม
อืม ก็ถ้าเกิดมองย้อนมาว่า วันสุดท้าย อยากให้มองวันสุดท้ายของ เอ่อ วันที่ หนึ่งพัน หรือวันที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ก่อนว่าเราต้องการอะไร แล้วถ้าเกิดผมคิดได้แล้วอะ
อืม
ซึ่งตอนเนี้ยไม่รู้จริง ๆ นะครับว่าตัวเองว่าจะคิดอะไร แต่ถ้าเกิดถามในความคิดตอนเนี้ย ก็คืออยาก ก็กลับไปหัวข้อเดิม ก็คือเรื่องของ YouTube เรื่องของ เอ่อ การอยากจะสามารถให้อะไรกับสังคมได้ ซึ่ง สาม ปีก็ไม่ เอ่อ ไม่ค่อยมั่นใจว่าจะสามารถถึงกับขั้นส่งเด็กเรียนได้หรือเปล่านะครับ แต่ว่าก็ต้องไปนั่ง figure out ต่อ ก็สมมุติถ้าเกิดผมสามารถนั่งคิดได้แล้วว่า เฮ้ย วันที่ วัน เอ่อ ช่วงเวลาที่แบบวันสุดท้ายของ สาม ปีอะต้องการอะไร ผมค่อยจะไล่วาง track กลับมาว่าแบบผมต้องทำอะไรบ้างเพื่อที่จะ achieve
อืม
สาม เอ่อ วันสุดท้ายของ สาม ปีนั้น อาใช่
อือฮึ
ๆแต่ถ้าเกิดสิ่งที่อยากทำตอนเนี้ย
ๆ
อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ก็คือมีแค่ YouTube ที่คิดออกตอนนี้นะครับ อา ส่วนที่เหลือก็คือใช้เวลาครอบครัวเหมือนเดิม
อืม
แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะพาพ่อแม่ไปเที่ยว อาจจะเที่ยวในประเทศ เที่ยวต่างประเทศ อะไรอย่างเงี้ยครับ ตอนนี้ก็ประเทศเปิดแล้ว เราก็ไปเที่ยวได้แล้ว ก็อยากไปเที่ยวญี่ปุ่น เกาหลี อะไรอย่างเงี้ยครับ พาไป อืม
อือฮึ ๆ
แล้ว